กราบสวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันเด็กหญิงณัฐิติการธนมัย นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 เป็นตัวแทนในการแข่งขันเล่านิทานคุณธรรม ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น วันนี้ดิฉันจะมาเล่านิทานคุณธรรมในเรื่อง ลิงแข่งเรือ ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ ณ ป่าแห่งหนึ่ง แบ่งเป็นป่าเหนือ ป่าใต้ มีลำธารเย็นใสไหลผ่าน มีฝูงลิงกำลังเล่นน้ำอย่างสำเริงสำราญ มีฝูงปลาแหวกว่ายน้ำอย่างเย็นใจ มีลิงตัวหนึ่ง มีนิสัยชอบท้าทาย และชอบพนันอยู่ร่ำไป ให้มาแข่งพายเรือกับตน จนสัตว์ป่าพากันเอือมระอา ต่อมาลิงได้เตรียมจัดการแข่งขันพายเรือขึ้น ณ แม่น้ำใจกลางป่า ลิงได้มาท้าทายกับเสือ เจี๊ยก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 ข้าคือลิง ข้าขอท้าเจ้าพี่เสือให้ไปแข่งพายเรือกับข้า เจ้าจะรับคำท้าจากข้าไหม แต่ข้าขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่า ณ ป่าแห่งนี้ยังไม่มีใครสู้ข้าได้เลย เจ้าจะรับคำท้าจากข้าไหม เจี๊ยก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  พอเสือรู้ข่าวโดนรับคำท้า เสือก็รีบตอบกลับทันทีว่า ได้สิ ข้าจะรับคำท้าจากเจ้า แต่ข้าไม่ได้พายเองนะ ข้าจะให้ทีมของข้าพาย อีก7 วันไปเจอกันที่แม่น้ำใจกลางป่า หลังจากเสือได้รับคำท้าทายจากลิง เสือก็ได้รวบรวมสัตว์ป่าทางเหนือมาฝึกฝนพายเรือ โดยแบ่งหน้าที่ มีช้างอยู่ท้าย มีหมูอยู่หน้า มีหมาป่าอยู่ตรงกลาง โดยสัตว์ป่าทางเหนือฝึกฝนพายเรือ พายเรือ พายเรือ แล้วก็พายเรือ อย่างขมักเขม้น โดยไม่ปริปากบ่นแม้แต่น้อย อีกทั้งสัตว์ป่าทางเหนือยังสนุกสนานกับการซ้อมแข่งพายเรือนี้อีกด้วย แต่ฝ่ายลิงนั้นกลับคิดว่าเป็นเรื่องน่าขัน เพราะสัตว์ตัวอื่นซ้อมแต่ตนไม่ซ้อม ลิงได้ตะโกนบอกกับสัตว์ทางเหนือว่า พวกเจ้าทำอะไรกัน ช่างไร้สาระยิ่งนัก อย่างพวกข้าไม่เห็นจะต้องซ้อมอะไรเลย เพราะฝีมือการพายเรือของลูกสมุนข้าเป็นที่เลื่องลือเลื่องชื่อไปไกล พอสัตว์ป่าทางใต้รู้ข่าวว่าพวกลิงจะไปแข่งพายเรือกับสัตว์ป่าทางเหนือ ก็เกิดความวิตกกังวลเป็นอย่างมาก เพราะพวกลิงไม่ได้ฝึกซ้อมอะไรเลย จึงรวบรวมความกล้าไปบอกกับลิง โดยมีกระต่ายเป็นอาสาสมัคร พี่ลิงพี่ลิง พวกเราได้ปรึกษาหารือกันแล้วว่า พวกพี่ควรจะฝึกซ้อมกันเสียบ้างนะ ไม่อย่างนั้นจะเกิดผลเสียกับพวกเจ้ามหาศาลเลย พอลิงได้ฟังลิงจึงตอบกลับไปว่า พวกเจ้ามันขี้อิจฉา ไม่เคยคิดจะหวังดีกับข้าจริงๆหรอก เวลาผ่านไป7 วัน สัตว์ต่างๆได้มารอชมการแข่งพายเรือระหว่างลิงกับสัตว์ป่าทางเหนือ เมื่อการแข่งขันจะเริ่มขึ้น นกขุนทองซึ่งเป็นนกที่ช่างฉอระประจำป่า ก็ได้มาป่าวประกาศว่ากระเจ้าง่องกระเจ้าง่องเจ้าข้าเอ๋ยอีก1 ชั่วโมงข้างหน้า จะมีการแข่งขันพายเรือระหว่าง ลิงและสัตว์ป่าทางเหนือ ขอให้พี่น้องสัตว์ทั้งหลายมาร่วมเชียร์และเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ กระเจ้าง่องกระเจ้าง่องเจ้าข้าเอ๋ยพอเริ่มการแข่งขัน นกขุนทองก็ได้ให้สัญญาณนกหวีดปี๊ดสัตว์ป่าทางเหนือก็ได้พายเรือจ้ำเรือพายเรือจ้ำเรือจนไปถึงเส้นชัย แต่ฝ่ายลิงนั้นพายเท่าไหร่เรือก็โอนเอ็นไปโอนเอ็นมา หัวเรือไปทาง หางเรือไปทาง บางตัวก็พายไปด้านซ้าย บางตัวก็พายไปด้านขวา บางตัวก็นั่งนิ่งๆ ไม่ทำอะไรเลย จนทำให้เรือล่มลง สร้างความล้มเหลวให้กับเหล่าสัตว์ต่างๆ เป็นอย่างมาก ลิงได้มายืนเศร้า <laughs> เป็นเพราะเราแท้ๆที่ทำให้ลูกสมุนของเราต้องตาย <laughs> แต่เสือก็มาปลอบใจว่าไม่เป็นไรหรอก เพราะลูกสมุนของเจ้า ปิดหู ปิดตา ปิดปาก ไม่ฟังอะไรเจ้าเลย ถ้าลูกสมุนของเจ้ามีความสามัคคีกัน ข้าเชื่อว่าลูกทีมของเจ้าจะชนะทีมของข้าอย่างแน่นอน หมูได้มากล่าวกลอนสอนลิงว่า อิฐหนึ่งก้อนวางไว้ดูไร้ค่า ไม้หนึ่งต้นมิใช่ป่าวนาสวรรค์ อิฐร้อยก้อนเป็นกำแพงแก่งชะกัน ไม้นับพันเป็นพงไพรใหญ่อุดม นิ้วหนึ่งนิ้วถึงกำแหงก็แรงน้อย นิ้วนับร้อยรวมกันมาใครกล้าข่ม สามัคคีคือพลังสร้างสังคม โลกรื่นรมเพราะรู้รักสามัคคี เจ้าจงนำคำสอนของข้าและพี่เสือไปปรับใช้ในทีมของเจ้า ข้าเชื่อว่าทีมของเจ้าจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน เมื่อลิงคิดได้ ลิงก็ได้เดินทางไปหาสัตว์ทางฝ่ายเหนือ และกล่าวขอโทษ กับการกระทำของตนที่ผ่านมา หลังจากนั้น สัตว์ป่าทางฝ่ายเหนือและฝ่ายใต้ก็รักใคร่ปองดองกัน และอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความสามัคคีของหมู่คณะ เป็นพลังนำสู่ความสำเร็จ ดังพุทธศาสนสุภาษิตที่ว่า สมัคคานังตะโปสุโข ความเพียรของหมู่ชน ผู้พร้อมเพรียงกันทำให้เกิดสุข ดิฉันขอจบการนำเสนอนิทานคุณธรรมเรื่องลิงแข่งเรือไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ